I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่กำลังนะคะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ช่องทาง YouTube ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับยอด sub 3,100 sub นะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามเรื่อยๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปรีวิวรถสวยๆ ในช่อง a m f o r d 4D นะคะ มีให้ลูกค้าติดต่อถึง 2 ช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ a m f o r d 4D แล้วก็ช่องทางของเพจ Facebook นะคะ ภายในเพจจะมีรถภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ รูปที่มีการส่งมอบให้ลูกค้าแต่ละท่านแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเช่นเคยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเอารถรุ่น Wildtrak นะคะ เรียกว่าเป็นรถท็อปสุดนะคะใน เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบนะคะ แล้วก็ให้แรงม้าถึง 180 แรงม้าด้วยนะคะ มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ มาในชุดสีของสีขาวชุดแต่งเรียกได้ว่าสุดฮอตยอดฮิตมากนะคะ ในชุดแต่งที่เรียกว่า F150 Spider นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ชุดแต่งที่แต่งให้ฟรีๆทั้งหมดทุกรายการนะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าใหญ่นะคะ ไฟ LED 3 ดวง และก็ไฟตัว C ที่อยู่ด้านหน้านะคะ รวมถึงตัวกันชนด้านใต้ตรงนี้นะคะ เราทำเป็นสีทูโทนให้ลูกค้านะคะ และก็ยังคงเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการถอดออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวชุด ไฟหน้าอันนี้เราใส่ครีบฉลามให้ไฟ red eye ให้นะคะ เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมเนาะ สวยงามมากนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมรถคันนี้ใกล้ๆนะคะ อยากจะบอกว่าตัว Wildtrak ถ้าแต่งออกมาแล้วถูกใจลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านบนฝากระโปรง นะคะ ตัวสกู๊ป อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทรงแรดนะคะ ตัดสีทูโทนเช่นกัน สีขาวตัดสีดำด้านนะคะ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ Ranger ตรงข้างๆสกู๊ปให้ด้วยนะคะ สวยงามมากนะ อยากให้เข้ามาดูกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนาะ สำหรับตัว ไฮไลท์ใหญ่ๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นตัวแม็กยาง อันนี้ลูกค้าเลือกเองด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ชำระเงินเองด้วยในส่วนต่างของตัวแม็กยางนะคะ เป็นแม็กของเลนโซลายดอกไม้นะคะ สวยงามมากจริงๆ มาคู่กับตัวยางของ BF Goodrich ขอบ 18 ด้วยนะคะ ซุ้มล้อด้านบนนะคะ ใส่ เป็นซุ้มล้อทรงเรียบให้เนาะสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็ตัว ครอบไฟเลี้ยวนะคะ อันนี้ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นรมดำนะคะ จะให้เข้ากับสี ไฟท้ายนะคะสำหรับสติกเกอร์ลายกราฟิกอันนี้ลูกค้าเลือกมาให้เราตัดให้ตามใจลูกค้านะคะสกรีนติดเป็น ภาษาอังกฤษนะคะ GT Service ด้วยนะคะสำหรับชุดตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก เราก็ยังให้ลูกค้าเลือกได้เช่นเดิมนะคะ ดีไซน์ออกมาให้เราติดให้เหมือนเดิมนะคะราวหลังคา roll bar หลังอันนี้มาคู่ตัวโรงงานของเขาอยู่แล้วเนาะ สวยงามมากนะคะสำหรับตัวฟิล์มลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะ ใส่ฟิล์มเปอร์เซ็นต์หนาบางเท่าไหร่ฟิล์มยี่ห้ออะไรนะคะทักเข้ามาหาสอบถามกันได้เลยเนาะก็อยากจะบอกว่าชุดคันนี้สวยงามมากจริงๆนะคะ ในส่วนของด้านหลัง อยากจะโชว์ไฟท้ายตัว C นิดนึงนะคะ ลูกค้าเลือกให้เราติดเป็นไฟท้ายให้นะคะ มีไฟผ่าหมาก มีไฟตัว C มีไฟเลี้ยว สวยงามมากนะคะ รมดำด้วย สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวกันชนท้ายเหล็กของ ยี่ห้อหนุ่มนะคะ 4x4 มี หมุดลากจูงให้ มีห่วงโอเมก้าให้ มีเซ็นเซอร์ท้ายทั้งหมดให้เหมือนเดิมนะคะ ยังคงเก็บเซ็นเซอร์ท้ายไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ที่เวลาใส่เกียร์ถอยนะคะ ไฟจะสว่างมากแล้วก็สวยงามมากด้วยนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกที่อยู่ด้านหลังเนาะเราใส่ให้นะคะ ดาบหลังปลายดาบเบ้ากันรอยทั้งหมดนะคะ ที่เราแต่งเติมเพิ่มให้ลูกค้าเนาะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับเราได้ทุกอย่างนะคะโทรมาปรึกษาเคสได้อยากได้ชุดแต่งแบบไหนอยากได้โปรโมชั่นอะไรนะคะทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาคุยกันนะคะเรามีบริการดีๆทางด้านการไฟแนนซ์นะคะแล้วก็บริการด้านการส่งมอบรถให้ลูกค้าทุกพื้นที่เช่นกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะอยากให้ลูกค้านะคะเข้ามาเยี่ยมชมกันทุกๆท่านนะคะว่าจะบอกว่ามันสวยมากนะคะสำหรับชุดแต่งของสีขาวในรุ่นของ Wildtrak เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะแวมจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันสวยๆงามๆเหมือนรถคันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ